ひらひらひらと舞い落ちる幸せ。ゆらゆらゆらと揺れていたぬくもり。
เอาละครับกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมมอสคุงนะครับ กับ Channel oujilazy นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับเกมไบอันผจญภัยนะครับเวอร์ชัน demo นะฮะผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะครับ เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ป่ะ นั่นแหละ น่าจะใช่นะฮะ นั่นแหละ ก็มาลองเล่นกันเลยครับ กดอะไรวะ กด อ๋อ กด Enter กดปุ่ม Z หรือ Enter เพื่อตอบตกลง X หรือ E C เพื่อยกเลิก โอเคโอเคโอเค กดปุ่ม เอฟ ห้า กดปุ่ม อ๋อ กรุณาตั้งชื่อสำหรับช่องบันทึกเกม ตั้งชื่อช่องบันทึกเกมเหรอ ตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย ตั้งชื่อ ชื่อผมเลยแล้วกัน ตัว K อยู่นะ ตัว U ตัว U รู้สึกจะไม่พอแฮะ เอาเราเป็น ตัว S วะตัว S วะ เออมอสันคืออะไรวะ ไม่รู้อะตั้งไว้ก่อนเออกด enter ไป ช่องที่หนึ่ง ระบบบันทึกเกมจะเป็นระบบอัตโนมัติไม่สามารถบันทึกด้วยตนเองอ๋อ ในเวอร์ชัน demo จะยังไม่มีฉากเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องก็อารมณ์ง่ายๆเลยครับ มีเจ้าหญิงถูกจอมมารลักพาตัว เราไบอันมีความมุ่งมานะที่จะเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงที่อยู่แดนไกลจึงทำการจากลาแม่ของตนเองเพื่อท่องสู่การผจญภัยในโลกกว้าง ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคง้อเนื้อเรื่องดีนะเนี่ย จบการเล่าเรื่องในเวอร์ชัน demo ขอตัดเข้าสู่เกมอ๋อเนื้อเรื่องนี้แค่นี้ นะ คุณแม่ <laughs> คุณเราต้องเขียนอย่างนั้นได้ไหมนะ ได้ข่าวว่าลูกจะไปช่วยเจ้าหญิงจากจอมมารอันแสนชั่วร้าย แม่ภูมิใจในตัวลูกมากๆ แน่นอนครับคุณแม่ ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย ว่าแต่ปกติลูกยิ่งเป็นคนโชคไม่ดี สมชื่อไบอันอยู่จะไม่เป็นไรแน่เหรอ ผมโตแล้วนะฮะแม่ ไม่มีไม่ต้องเป็นห่วง ลูกคนนี้จะสร้างประวัติศาสตร์ชิ้นโตให้โลกได้จารึกเลยครับ ได้ฟังแล้วแม่ก็โล่งอก ขอให้ภารกิจช่วยเจ้าหญิงเป็นไปได้ด้วยดีนะลูก อ๋อหลังจากออกจากหมู่บ้านนี้ไปหาลุงข้างหมู่บ้านเราด้วยนะลุงแกเป็นคนอัธยาศัยดีนะย่องเผื่อเขาจะช่วย ให้คำปรึกษาลูกได้อ๋อ โอเคได้เลยครับ ลาก่อนครับแม่ผมจะกลับมาพร้อมกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ โชคดีเดินทางมาไปนะลูก กดปุ่มลูกศรเพื่อเดินไปที่ทางที่ต้องการกดปุ่มชี้เพื่อ เพื่อปุ่มพร้อมปุ่มลูกศรจะเป็นการเดินช้าๆใช่อ๋อรู้รู้ checkpoint ฮะ อะ สะดุดล้ม game over เย้เริ่มตั้งแต่ตอนแรกกันเหรอวะ ยังเริ่มเกมไม่ นะตายตั้งแต่ตอนแรกเลย เกมนี้กวนตีนจริงๆงั้นทำไปไหนอะ เด็กผู้หญิงถ้าพี่รู้สึกหนาวลองไปนั่งรอบกองไฟกับพี่คนนั้นสิ ไอ้นี่มันผลัก โอ้ อันนี้ผมโง่เองอะ เออ ควบคุมยากสัตว์ โอ้ต้องเดินช้าๆเมื่อกี้ผมโง่เองไปโดนกองไฟ ช่างมันลุงนี่ใครอะ เฮ้ยลุงสวัสดีชาวบ้านผู้หวังดี ไฟกองนี้ร้อนฝุดๆเลยร้อนฝุดๆเลยนะ ถ้าแตะนิดเดียวก็ตายเลยเลย ไหนไหนข้าไม่เชื่อเดี๋ยว อ่า มึงไม่เชื่อลุงเขาได้ไงวะลุงเขาก็บอกอยู่ว่าไฟมันร้อนเนี่ยโอ้ เอาดูมันทำ มันควบคุมยากเว้ย เนี่ยเดินช้าๆไม่ก็แบบ มันนุ่งหน่วงอย่างเงี้ยไม่รู้ กูไม่รู้คุยกับมึงก็ลุง เอาเข้าไปเอาเข้าไป ครั้งที่หกแล้วนะเฮ้ย กูตายเพราะเรื่องไร้สาระเลยนะกูยังไม่ได้ทำไม่ช่วยเจ้าหญิงเลย จอมมารยังไม่เจอเลยตายเพราะเรื่องไร้ <laughs> แต่เลย ค่อยๆเดิน ทางนี้ไปไม่ได้ต้องอ้อมอะ ไม่ได้อ้อมอย่างนี้โอเค ชิบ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  เออเข้าบ้านใครไม่รู้ เฮ้ยผู้หญิงผมทองด้วยหัวเหลืองนะเนี่ย สาวเปรี้ยวไม่เข้าไม่เข้าก็ได้ <laughs> ต่อยแม่มต่อยแม่ม เออทำอะไรผู้หญิงเออ อ๋อเล่นกับใครไม่เล่นกงเล็บคนโสดพิฆาตเจอ เดี๋ยว เออตาย <laughs> ตายโง่ๆอีกแกไงไงกงเล็บคนโสดพิฆาต สาวโสดอันตรายจริงไม่เกือบเกือบเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบเข้ากองไฟแล้ว เดี๋ยวก่อนครับเราตอนนี้สำรวจก่อนอ๋อประตูล็อกสำรวจบ้านข้างๆนะ ไอ้ท่อนไม้เนี่ย โห ลุงนะพ่อบ้านเอ้ยมันเดินเร็วจังวะเออ โหจะออกไปท่องโลกกว้างช่วยเจ้าหญิงหรือข้าประทับใจมาก หน้าลุงเหมือนอาเบ้เลย <laughs> ไม่ใช่ไปดีมาลีแหละไอ้หนุ่มเอ้ย นะสวัสดีฮะลุง เตียงจ้า <laughs> ก็มันเป็น มันเป็นในนั่นนะมันเป็นเตาผิงมันไม่น่าจะเข้าไปได้นะมันเข้าไปได้ไงวะ เฮ้ ลุงแม่งเกรียนว่ะบ้านลุงแม่งเกรียนนะบอกผมบอกแล้วครับบ้านลุงแม่งโคตรเกรียนอ่ะฮะลุงนี่ผมเนี่ยบ้านลุงแม่งโคตรเกรียนอ่ะ เตียงอ๋อเตียงจ้าเออรู้ดูก็รู้แล้วเตียง เฮ้ย เฮ้ยผมไม่กดปุ่มเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเลขศูนย์ฮะ เจอนิทานเล่มหนึ่งต้องการอ่านหรือไม่ อ่านนิทานอะไรวะกาลครั้งหนึ่งมีผู้ชายหนึ่งมีชายผู้หนึ่งมีความฝันที่จะเป็นนักผจญภัย เขาได้จากลาคุณแม่บังเกิดเกล้าเพื่อออกไปท่องโลกกว้าง เมื่อเขาได้อำลาแม่แล้วเขาก็ไป ยังบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีคนแก่อาศัยอยู่ เขาเดินไปที่ชั้นหนังสือหยิบนิทานเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่านเฮ้ย <laughs> ทำไมคล้ายๆกูเลยวะเขาก็ต้องอ่านนิทานอย่างเพลิดเพลินเฮ้ย นี่กูนี่กูอ่านเรื่องราวตัวเองเหรอเนี่ย ระหว่างนั้นเองก็มีสาวสวยผู้หนึ่งเข้ามาในบ้านเชดเข้ามาจริงไหม นี่จะวู สาวสวยเดินเข้ามาหาผู้ชายคนนั้นอย่างไม่ลังเล จากนั้นเธอก็พูดขึ้นมาอย่างร่าเริงว่า ไปตายซะ <laughs> ชายผู้นั้นได้ยินก็รู้สึกประสาทหลอนเขาก็โดนสะกดจิตสุดท้ายเขาก็ทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบสนอง อย่าบอกนะว่า กูว่าแล้ว กูคิดไม่มีผิดเลย ครั้งที่สิบแล้วนะแม่งเอ้ย มึงถือเดทโซนได้ไงผู้หญิงคนนั้นนะฆ่ากูได้นะ โอ้ยยังไม่ได้สู้กับ monster เลยตายไปแล้วเนี่ยสิบรอบ ผจญภัย เป็นผู้กล้าผู้กล้าตายสิบรอบก็เรื่องในสาราเนี่ย เลิกเป็นนะเฮ้ยเอาไอ้แกเรียก ไอ้พวกมีสัมมาสัมมาคารวะจะออกไปไหนไม่ยอมมาหาข้าที่บ้านกูไปหามึงแล้วแล้วกูตายนะมึงรู้ไหม เอ้า เออ สัตว์เอ้ยกูทำอะไรได้ไหม กูเข้าไปหามึงแล้วมึงก็ฆ่ากูพอกูออกจากบ้านมึงก็ฆ่ากู โอ้ เอ้า <laughs> เกมกู <laughs> ไม่ขอโทษ เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่กูนั่งเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย เดินระวังหน่อยเออ นะกูเข้าไปหามึงแล้วนะกูเข้าไปหามึงแล้วเนี่ย เออเนี่ยกูเข้าไปหามึงแล้วกูคุยกับมึงเนี่ยก็เนี่ยกูคุยกับมึงแล้วเนี่ย แล้วทำไงต่อวะ คอลเลคชั่น หรือต้อง ไม่อ่าน ก็กูมาหามึงแล้วเนี่ย ดีออก เมื่อกี้กูเห็นนะครับว่าดีออก เออ ฆ่าตัวตายแม่งเลยหมดอารมณ์สิบสามไหมคุยกับแม่นี่ หน้าต่าง เตียงกูรู้เว้ย เออกูต้องทำไงต่อวะผมอะเอ้ยผมต้องทำไงต่ออะ พอเฮ้ยสิบสี่ครั้งแล้วยังไม่ได้ สิบห้าแล้วนะ ยังไม่ได้ออกจากหมู่บ้านเลย ที่กู ทั้งทำอะไรของกูอยู่เนี่ย ไอ้ลุง ทักษะ การสม กระบวนท่าไม่มีสิ่งของอาวุธไม่มี เฮ้ยลุงทำไงอ่ะเฮ้ยลุงผมอยากออกแล้วบอก กูยอม โอ้โหสิบหกตายังหาทางไปไม่ได้เลยผมไม่โคตรอ่อน ไงเกมนี้ผมบอกเลยผมเล่นไม่จบแน่นอนนะครับถ้าจะมาเล่นดูในเรื่องนี้ ผิดหวังอย่างแรงนะเกมนี้ผมเล่นฆ่าเวลานะฮะเพราะเกมไม่กวนตีนดีนะฮะ แต่ก่อนอื่นต้องเคลียร์ด่านแรกค่อยๆเดิน ไอ้ลุงเอาไงเนี่ยจะออกจากที่หมู่บ้านออกจากไง กูไปดีมาดีกูลามไงเราเนี่ยลุง เดี๋ยว ท่อนไม้มันย้ายที่ไอ้สัตว์เอ้ย มึงกวนตีนกูเหรอ นะกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอ หรือว่า มันเป็นลูก ต้องเข้าไปแล้วออกมาต้นไม้อ้าวไม่เห็นย้ายที่เลยวะเฮ้ย เฮ้ยลุง มึงใช้เวทมนต์ได้ใช่ไหมเซบาสเตียนบอก นะ <laughs> ย้ายที่กูรู้ทันด้วย เฮ้ย มันเปลี่ยนลูปแล้วมันน่าจะออกได้ป่าวะเฮ้ยออกได้ เชเด้ กูงงตั้งงาน อ๋อ เฮ้ยแกะน้อยแบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ ดูก็รู้แล้วต้องไปทางไหนแม่ง ทางมามีทางให้สักขนาดนี้ เฮ้ยลุง ไม่มีชื่อใช่ไหมเห็นเรียกลุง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 มาเลย อ่าหลานจะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหม ช่างเด็ดเดี่ยวเหลือเกินลุงจะสนับสนุนด้วยการให้อาวุธและเครื่องป้องกันและกันได้รับดาบโง่ๆได้รับเกาะกระหลัวกระหลัวได้รับโล่กากาก กูโคตรมีกำลังใจอยากจะสู้เลย ชื่อมึงจะเปลี่ยนเหอะโอ้โหเอาละหนทางยังอีกยาวไกลนะไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้ล่ะไอ้หลานเอ้ยเอออย่าลืมเอาของในหีบด้านหลังของลุงด้วย อ่ะเดี๋ยวช่วยเจ้าได้ในอนาคตถ้าอยากให้ข้าช่วยอะไรก็เพิ่มเติมทักมาได้ตลอดนะลุงลุงมีเฟซปะล่ะเดี๋ยวผมทักไป ไม่ใช่แล้ว กดอีก โอ้โหให้กูสวมใส่ดาบโง่ๆเลยนะ กูโคตรอยากจะสวมใส่เลย แค่เห็นอันนี้กูก็ ไม่อยากใส่แล้วแม่งตายก่อนชัวร์มา โอ้ สัตว์เฮ้ย เหี้ยแม่ง เกมนี้มันสร้างมาให้มันเล่นง่ายๆเลยได้ไหมเนี่ยฮะ ฮะให้กูปวดหัวไปเนี่ย เอาอีกแล้วเหรออย่าบอกนะว่า เดจาวู นี่มันเดจาวู นี่กูต้องเข้าไปหามึงเหรอ โอ้ ใครแคสเกมนี้ได้จนจบเดี๋ยวผมยอมใจเลยฮะ แม่งใจต้องนิ่งมากอะ เกมแม่งกวนตีนเกินบอกเลย นะลุง ปล่อยกูไปเถอะ กูอยากออกจากหมู่บ้าน กูจะไปช่วยเจ้าหญิงกันตอนนี้เจ้าหญิงตายห่างแล้วแหละบอกเลยตอนนี้เจ้าหญิงตายไปแล้วให้กูช่วยเขาเถอะ ไม่ต้องเข้าไปคุยกันมันก่อน นี่ไงกูว่าแล้ว กดยิกเลย เออรู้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 เลยเฮ้ย เอาละรีบเลยครับรีบเลย อ๋อกล่อง อ๋อไม่ใช่กล่องนั้นนะกล่องนี้เหรอโอ้โห ได้รับยากบเม็ด สิ่งของไม่ใช่สิ่งของได้ที่นี่ ไอ้สัตว์แล้วมึงให้ยาพิษกูมาทำไมแล้วมึง โอ้ ผมนี่ปวดปวดขี้เลยได้ยังเนี่ย กูจะเหนื่อยจริงเฮ้ยลงให้กูไปสักที แม่ เป็นเกมที่แบบเล่นแล้วปวดขี้มากเลยปวดหมองเลย ชิบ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  ละ ก็เข้าไปรับดาบกระรัวกระรัว จุบจุบ เหมือนกู <laughs> รู้สึกเหมือนเล่นเกมจีสามแม่งวนไปวนมาเดจาวูนะ มาไปเอาของข้างหลังอะแต่อย่าใช้ เอามาก่อน เพื่อจะมีประโยชน์บ้างนะ สัตว์เอ้ย มีดปาดมึงเป็นผู้ฆ่ามึงโดนมีดปาดแล้วตายนะ โอ้ แม่งเอ้ย ตั้งสติดีๆนะมอสคงมอสคงตั้งสติดีๆ มอสคงตั้งสติดีๆ ไปอย่างช้าๆมอสคงอย่ารีบร้อนมอสคง มีการปลอบตัวเองเลย อึ๊บ จึ๊บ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  กูตายกี่รอบแล้วเนี่ย สักทีเถอะสักทีเถอะ ไปช่วยเจ้าหญิงเนี่ย ทักษะสวมใส่สวมใส่อาวุธชึบชึบ ชึบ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  ชึบชึบ ผมจะไม่แตะอะไรมูตัวแหละจะไม่ซนแหละคอยดู ผมจะเป็นเด็กดีแล้วนะ เออ ไอ้แก่ ไอ้แก่โอ้ย checkpoint ไอ้แก่เวเนี่ย เฮ้ยโอ่งอะไรวะ แล้วมึงจะยืนนิ่งทำไมเล่ามึงก็หนีดิ สิบยี่สิบสามครั้งนี่กูต้องอ้อมใช่ไหมเนี่ย อ้อมก็อ้อมวะ เฮ้ยมันคือโอ่งอะไรอะ เฮ้ย มาอีรอบนี้เรารวมข้างในต้องมีตัวอะไร ตาย กูว่าแล้ว กี่เมมบ้าเลยนะมึง มึงจะรู้ทำไม มึงก็ดูก่อนดิไอ้ควายเอ้ยไป กูเหนื่อย ไบอัน มึงตั้งสติดีนะไบอันไม่ใช่ดิกูเนี่ยกูเนี่ยกูเนี่ยต้องตั้งสติดีๆนะมอสคุง ไปไหนต่ออ่ะ เออไปไหนต่อวะ ภูเขา ต้นไม้ อ๋อเดินไปทางนี้ เอาละต่อจากนี้ไปจะเริ่มมี monster แล้วนะโอ้โอ้เริ่มเหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้ว ข้างในในบางครั้งป้ายตามสถานที่ต่างๆอาจบอกใบ้หรือช่วย ทุกคนในป้ายแห่งนี้จะพูดความจริงเสมอ อ๋ออ๋อพูดความจริงอ๋ออ๋อรู้สึกไว้ใจได้ กูคุยกับมันคุยคุยดีป่าวะถ้าคุยแล้วคุยคุยสักหน่อยด้านล่างจะเป็นทางไปสู่ทางออกจากป่าด้านซ้ายไปแล้วจะตาย ฮะ ด้านล่างออกจากป่าด้านซ้ายไปแล้ว ตายจริงบ่นี่ ไอ้ เชี่ย ตายจริงๆ แม่บ้านเมืองที่นี่แม่ง นะเขาไม่คุยเรื่องโกหกกันจริงๆอะแต่ผมไม่โง่ไงไม่เชื่อเว้ยแม่งเกมนี้มันปักใจเชื่ออะไรง่ายๆไม่ได้เว้ย แม่งชอบกวนตีนเลย ล่างใช่ไหมลงล่างนั่นแหละ ชึบชึบชึบเฮ้ยหลุมกูไม่ไปหรอก จึงเฮ้ยมี monster เยลลี่คุงอารวาสโอ้โหหน้าตาน่ารักสัตว์ ต่อสู้เหรอได้จัดไปโจมตีเลย ไบอันเยลลี่คุงชิงโอ้โหเจ็ดสิบห้า damage สี่พัน โอ้โหแม่งเยลลี่เก่งกว่ามึงอะไบอันกูบอกเลย พอเฮ้ยเรื่องจะอย่างเงี้ย เอาใหม่เว้ย ผมเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนั่นแหละคือผมไบอันยังไงล่ะ จะต้องไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้เลยยะโฮโฮ เอาอีกแก มันมีรถหนีด้วยครับนะ เพนปลาลาบเพนเป็นปลาลาบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ก็ ก็รู้แล้ว นี่มันเห็ดอะไรวะไม่เก็บด้วย เฮ้ย กูนึกว่าเห็ด นี่ไหนแม่งมีก้อนหินกูดิกูเครียด เข้าบ้านแม่งเข้ามาออกมันต่อโอ้โหผมว่าผมจบ <laughs> part แรกไว้ที่นี้ก่อนเลยครับโอ้โหแม่งแบบเล่นแล้วแม่งปวดหมองมาบอกเลยน้อง ดูดิตั้งนานไปได้แค่นี้นะเดี๋ยวผมก็มาเล่นต่อ part หน้านะเออ นะครับก็คอมเมนต์ด้วยครับว่าชอบเกมนี้หรือเปล่านะฮะเออ นั่นแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นแค่นี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับชู